ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น คาเฟ่ต่างๆ ถ้ากำลังมองหาของหวานสุดน่ารัก ที่เอาไว้เพิ่มยอดขายได้แบบเห็นผล มาฟังทางนี้เลยค่ะเพราะนี่คือโมเมนต์ที่คุณรอคอย วันนี้เนี่ยขอแนะนำตัวเด็ดที่สุดแห่งปี นี่เลยไอโมจิ โมจิไอศครีมสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ จากภัทรินทร์ฟู้ดขายง่ายมาก มาดูความปังของไอโมจิกันค่ะ แป้งไดฟุกุนุ่มๆเหนียวหนึบแบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นสอดไส้ไอศครีมเนื้อเนียนๆทุกคำคือฟินเกินต้านพร้อมทานทันที คือไม่ต้องเตรียมอะไรให้ซับซ้อนเลยนะคะแค่หยิบออกจากตู้แช่ก็สามารถเสิร์ฟได้เลย จะหั่นใส่ถ้วยก็ได้ หรือจะเสิร์ฟเป็นลูกๆ ลูกค้าชอบเพราะมันทั้งน่ารักทั้งอร่อย แถมยังมีรสชาติให้เลือกหลากหลาย feel ญี่ปุ่นสุดๆ ลูกค้าทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่น ต่างชาติติดใจกันหมด ราคาส่งตรงจากโรงงานส่งทั่วประเทศแบบรวดเร็วทันใจ และที่หลายคนไม่รู้นะคะก็คือภัทรินทร์ฟู้ดเนี่ยเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโมจิไอศครีมอร่อยๆในร้านอาหารดังๆมาแล้วทั่วประเทศนับไม่ถ้วน ถ้าคุณอยากเพิ่มเมนูยอดขายให้กับร้านของคุณเอง เมนูนี้คือเด็ดจริง อยากให้ร้านมีเมนูของหวานที่ขายดีตั้งแต่วันแรก ต้องเลือกไอโมจิ โมจิไอศครีม สนใจติดต่อบริษัทภัทรินทร์ฟู้ดได้เลยนะคะ